ส้มผักบั่วค่ะ หรือว่าต้นหอมนั่นนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มามาค่ะพี่น้อง เมนูแซ่บๆ มาอีกแล้วค่ะ แกงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้สดนะคะ หรือว่าแกงเปรอะนั่นล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันใส่หลายอย่างเนาะค่ะเนาะ มีเห็ดหูหนูค่ะ มีดอกขจรค่ะ แล้วก็อันอิหยังก่อ เห็ดเฟืองนำนะคะ เห็ดฟางนำนะคะ แล้วก็มีอันส้มผักค่ะพี่น้อง แล้วก็แจ่วปลาแดกค่ะ กินกับข้าวเหนียวคือเก่าค่ะพี่น้อง มามาเด้อค่ะ เมนูหิวข้าวอีกแล้วค่ะพี่น้อง เป็นแกงเปรอะนั่นล่ะค่ะพี่น้อง แกงเปรอะหน่อไม้สดค่ะ ใส่ดอกขจร ใส่นี่ค่ะ เห็ดเฟือง ผักบุ้งนาลวกค่ะพี่น้อง ส้มผักบั่วค่ะ หรือว่าต้นหอมนั่นนะคะพี่น้อง ไปแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พิมพ์แหน่เด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ